มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดหวยเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนทองงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ ตัวแรกนะคะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ นี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยนะคะ เลข 2 ตัวค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข2ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ค่ะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันนะคะ และเลข 2 ตัวสุดท้ายค่ะสำหรับงวดนี้แล้วนะคะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ